สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับเราบริษัทเพชรคาร์เซ็นเตอร์โชว์รูมรถยนต์มือสองคุณภาพดี ราคาโดนใจ พบกับผมปีใหม่อีกเช่นเคยนะผม แน่นอนว่าต้องมีรถสวยๆนะครับ มารีวิวคุณลูกค้าได้ชมกันเป็นประจำนะผมสำหรับวันนี้นะผมบอกเลยว่าสุดแสนจะพิเศษเลย คุณลูกค้าท่านไหนนะครับที่กำลังมองหารถเก๋งแบรนด์หลักไว้ใช้งานที่ราคาวันนี้ไม่ถึง สามแสน บาท ห้ามพลาดคิวนี้โดยเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมจัดหนักจัดเต็มมาให้นะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการรถเก๋งไว้ใช้ ราคาเบาๆ สบายๆ ออปชั่นเต็มๆ ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะผมวันนี้นะ บอกไว้เลยว่าสวยคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะผม วันนี้นะครับผมนำเจ้า Honda City หนึ่งจุดห้า V ปี สองพันสิบเอ็ด มารีวิวคุณลูกค้าได้ชมกัน เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันได้เลยครับ และนี่คือเจ้า Honda City หนึ่งจุดห้า V ปี สองพันสิบเอ็ด สุดหล่อคันนี้บอกเลยว่าหล่อจัดเดิมจัดเดี๋ยวเราตามมาดูเลยครับว่าหล่อขนาดไหนตามมาเลย นี่เป็นยังไง Honda City คันนี้บอกเลยว่าสวยจัดนะครับผม ใครที่หารถรุ่นนี้อยู่ คุณพลาดคันนี้บอกเลยว่าคุณพลาดอย่างหนักนะ เพราะว่าคันนี้สวยเดิมเลยนะ สีขาวจากโรงงานนะครับผมสวยๆ เงางามสะอาดเอี่ยมนะครับผมคันนี้ ตัวนี้นะเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับผมไฟหน้าดวงใหญ่ส่องสว่างได้อย่างชัดเจนนะครับผมมาพร้อมกระจังหน้าแบบโครเมียม กระจังหน้า สาม ชั้นแบบโครเมียมนะครับผมมาพร้อมกับโลโก้ของ Honda สวยๆ หล่อๆ เลี่ยมๆเลยคันนี้นะ สวยจริงอะไรจริงนะครับผมรถสีสวยเงางามนะครับผมสวยจัดเลยคันนี้สีเดิมทุกอย่างสวยมากนะ ไฟหน้า เงางามนะ ไม่เหลืองนะ ไฟหน้าใสๆนะครับผมคันนี้สวยงามมาพร้อมกับไฟเลี้ยว ตรงข้างในโคมเดียวกันนะ โอ้โห แค่รูปลักษณ์ภายนอกนี่บอกเลยว่าสวยมาก City รุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยมมาก ผมบอกเลยว่าผู้ชายขับก็หล่อ ผู้หญิงขับก็ดูมีเสน่ห์ คันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะผมเดี๋ยวเราตามมาดูด้านข้างกันต่อนะ ตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็ก ล้อแม็กขนาดขอบ สิบห้า นะผม ตัวนี้เนี่ยก็จะได้ยางแบบ D-Stone ด้วยนะ ขนาดหน้ายางตัวนี้จะเป็น หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบห้า นะครับผม ตัวนี้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะ ก็ใช้กันไปยาวๆนะผมบอกเลยว่าหูยยางนี่ก็ใช้ไปยาวๆเลยนะผม ด้านข้างตัวรถก็สวยงามนะครับผม ตัวนี้ก็จะติดฟิล์มกรองแสงให้เรียบร้อยละ เป็นฟิล์มดำแบบ หกสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม มีกันสาดให้เรียบร้อยนะ เบ้ามือจับแบบโครเมียมนะครับผม เพิ่มความหรูหราเข้าไปนะผม เดี๋ยวเรามาดูสีตัวรถกันนะครับผมว่าตัวนี้สีจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมมา เปิดสีรถให้ดูนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับผม เม็ดสีก็เม็ดสีเดิมจากโรงงานนะครับผม รอยอาร์ค รอยแต้มเดิมจากโรงงานนะครับผม สวยๆเลยนะครับผม นี่ครับ เม็ดอาร์คเดิมจากโรงงาน จุดแต้มรอยอาร์คเดิมจากโรงงานสวยๆนะครับผม ตั้งแต่บนยันล่างเลยนะครับผม การันตีอยู่แล้วว่ารถคันนี้ไม่มีพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะครับผม ถ้ารถเม็ดอาร์คเดิมอย่างนี้นะ น็อตประตูข้างเคลียร์นะ ใสสะอาดนะครับผม สีเดิมสวยๆเลยนะครับผม แผ่นเพจ เดิมจากโรงงานมีให้ครบเลยนะครับผมนะ สวยๆเลย อ่ะ เดี๋ยวเราดูด้านท้ายรถกันต่อนะครับ อ่ะ ด้านท้ายรถก็เม็ดอาร์คเดิมนะครับ มากล้องซูมมาดูแล้ว เดี๋ยวจะหาว่าเราขายรถกันแบบว่าหมกเม็ดหรือเปล่านะ อันนี้แบบว่าโชว์กันแบบจะๆเลยนะผม เผื่อคุณลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด อยู่ที่อื่นที่ไม่สามารถมาดูรถได้ก็ดูคลิปเราเนี่ยแหละนะ เราให้ความจริงใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ โชว์เลยว่ารถสวยเดิมก็คือเดิมนะครับผม คันไหนมีเก็บสีทำสีมาเราก็บอกว่าทำสีเก็บสีนะครับผม อันนี้ก็สวยเดิม ประตูหลังเดิมนะ น็อตไม่ขยับเหมือนกันนะครับผม มาสวยๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายรถกันต่อนะครับ
สำหรับ
ด้านท้ายรถนะครับ ก็ให้อารมณ์ที่เป็นรถแบบสปอร์ตสวยๆเลย ไฟท้ายดวงใหญ่นะครับผมแบบ แอล อี ดี นะ มาพร้อมไฟเบรกไฟถอย ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันเลยนะผมรถก็สวยๆเลยนะผมมีโลโก้ City โลโก้ Honda นะผมตัวนี้นะ มีตัวโลโก้ของ iVTEC นะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ระยะถอยหลังให้อีก สอง จุดนะครับผมนี่ฮะรถออปชั่นเต็มๆเลยนะ รถสวยเดิมเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดท้ายรถให้ดูนะครับ เปิดท้ายมาแล้วผมด้านท้ายก็โอ้โหบอกเลยว่าหูยช่องเก็บสัมภาระด้านท้ายรถนี่กว้างขวางมาก ลึกมากนะครับผมบอกเลยว่าขนสัมภาระได้อย่างเยอะมากนะครับมาดูน็อตฝากระโปรงกันนะครับผมตัวนี้น็อตฝากระโปรงก็มีแกะเก็บสีบ้างนะครับผมมีรอยแกะนะครับผมนี่ฮะอันนี้ก็มีรอยแกะนะเก็บสีฝากระโปรงบ้างนะครับผมด้านท้ายรถก็มีเก็บสีบ้างนะครับผมแต่รับประกันว่าไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะครับเก็บสีริ้วรอยขีดข่วนนะครับผมเป็นปกติของรถยนต์มือสองอยู่แล้วนะครับผมนะ มีชิ้นเก็บสีนะผมด้านท้ายนะผมเก็บสีบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในรถกันต่อเลยนะครับตามมาเลยห้องผู้โดยสารฝั่งคนขับด้านท้ายรถนะครับบอกเลยว่าคันนี้ก็กว้างขวางนะครับผมนั่งได้อย่างสบายผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเนี่ยศีรษะนี่ยังเหลือๆนะครับผมไม่ติดเพดานนะครับตัวนี้ได้ข้างในเป็นเบาะหนังด้วยเบาะหนังเป็นสีครีมนะครับผมตัวนี้เป็น two-tone นะผมเป็นสีครีมสลับสีดำนะครับผมเบาะหนังก็ถือว่าฟองน้ำยังเยอะอยู่นะครับผมยังแน่นอยู่นะครับผมก็ถือว่ายังใช้ได้อีกสักระยะหนึ่งยาวๆเลยนะครับผมตัวนี้มีพรมดักฝุ่นให้กุหลังคาเนียนกริบนะครับผมนะสวยเนียนเลยนะสวยๆนะครับผม มาเดี๋ยวเราดูออปชันด้านฝั่งคนขับกันต่อนะครับมาดูออปชันภายในรถกันนะครับผมตัวนี้นะเริ่มจากแผงประตูนะครับผมตัวนี้แผงประตูก็เป็นแบบสีครีมนะครับผมระบบไฟฟ้ารอบคันนะครับตัวนี้ปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้านะครับผมสวยๆเลยนะครับผมตัวนี้นะรถก็ภายในก็สะอาดเอี่ยมนะตัวนี้มาพร้อมกับพวงมาลัยนะครับผมยูริเทนหุ้มหนังแบบสามก้านนะครับผมมาพร้อมกับ multifunction พวงมาลัยเพิ่มเสียงลดเสียงปรับคลื่นหาโหมดได้เลยนะตัวนี้เป็นกุญแจแบบรีโมทนะครับผม นี่ รถสตาร์ทแล้วเครื่องเงียบกริบมากเครื่อง i v TECH นี่บอกเลยว่าเงียบกริบนะครับผมออปชันภายในนี่บอกเลยว่าให้มาครบครันนะครับผมเรามาเริ่มจากเครื่องเล่นก่อนตัวนี้นะครับผมจะเป็นเครื่องเล่นแบบวิทยุ CD MP3 นะครับผมมาพร้อมระบบแอร์แบบ manual นะครับผมปรับอุณหภูมิด้วยมือนะครับผมแล้วก็เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที นะครับผมตัวนี้นะรถก็มีเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ให้ด้วยนะครับผมคอนโซลสวยๆเลยนะผมมีถุงลมแอร์แบ็กนิรภัยคู่หน้านะครับผมฝั่งผู้โดยสารหนึ่งลูกนะผมแล้วก็ฝั่งคนขับอีกหนึ่งลูกนะครับผมตัวนี้นะครับนี่ฮะและคันนี้ก็เป็นเลขไมล์เลขไมล์น้อยมากนะผมรถวิ่งเพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลนะผมไมล์จริงไมล์แท้อย่างแน่นอนนะผมเรือนไมล์ก็เป็นแบบดิจิตอลปนแอนะล็อกด้วยนะผมรถสวยๆพร้อมใช้งานเลยนะครับผมคันนี้นะ ใครที่กำลังมองหารถรุ่นนี้ไว้ใช้งานบอกเลยว่าคุณห้ามพลาดคันนี้นะผมบอกเลยว่าออปชันนี่เต็มมากนะผมรถสวยมากนะพร้อมใช้งานนะผมเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับผมไปมาเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์แล้วก็ห้องเครื่องรถคันนี้กันนะครับว่าตัวนี้ได้เครื่องยนต์แบบไหนห้องเครื่องเป็นยังไงตามมาเลยนะครับ สำหรับเครื่องตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์แบบเบนซินนะครับผมขนาด สี่ สูบ สิบหก วาล์ว หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้านะเป็นเครื่องยนต์ พันห้าร้อย cc แบบ iVTEC นะผมบอกเลยว่าเครื่อง VTEC ที่ให้อัตราการเร่งที่ตอบสนองแบบเร้าใจแถมประหยัดน้ำมันด้วยนะผมสำหรับเครื่อง iVTEC ของเจ้า Honda นะครับผมตัวนี้ออปชันมาเต็มเลยนะผมออปชันมาพร้อมกับระบบเบรกแบบ เอ บี เอส นะผมป้องกันล้อล็อกขณะเบรกด้วยนะผมบอกเลยว่าออปชันนี้ให้มาครบเลย ส่วนภายในห้องเครื่องนะตัวนี้ก็คอจิ้งหรีดเดิมนะครับผมรถสวยเดิมนะครับผมแก้มมีเก็บสีบ้างเล็กน้อยนะครับผมตัวนี้นะมีถอดเก็บชิ้นงาน เก็บสีนะครับผมเก็บสีเก็บริ้วรอยนะครับผมแต่รับประกันว่ารถไม่มีชนอย่างแน่นอนนะครับผมฝั่งขวา ฝั่งขวาก็มีเก็บบ้างนะครับผมน็อตมีขยับรอยขันบ้างนะครับผมนะแต่นี่ก็รอยมาร์ครอยอาร์คเดิมนะครับผมรถสวยๆนะฝากระโปรงก็ฝากระโปรงเดิมนะครับผมมา สวยๆเลยคันนี้ออปชั่นเต็มๆนะครับผมราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะผมรถสภาพนี้นะ ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูโปรโมชั่นประจำวันนี้กันนะครับผมมาเดี๋ยวตามมาเลยสำหรับโปรโมชั่นประจำวันนี้นะครับบอกเลยว่าคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับได้ราคาสุดแสนจะพิเศษไปเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้นยังไม่พอนะครับผมคันนี้นะครับผมประวัติดีผมจัดฟรีดาวน์ให้เลย จัดไปเลยฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับผม เจ็ด ปี แปดสิบสี่ เดือน บอกเลยว่าคุ้มค่าสุดๆ ออกรถคันนี้ไม่ต้องใช้เงินดาวน์คุณลูกค้ามีประวัติฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้คนค้ำอยู่ที่ไหนก็ซื้อได้ บอกเลยว่าอยู่ต่างจังหวัดอยู่ที่ไหนก็ซื้อได้ เรามีเจ้าที่ฝ่ายสินเชื่อไปเซ็นสัญญาให้ถึงที่นะ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคา ใครจองก่อนได้ก่อนนะ รีบๆเลยแล้วกันนะครับผม ใครที่หารุ่นนี้อยู่ คุณห้ามพลาดคันนี้โดยเด็ดขาดนะครับผม โอเคนะครับผม ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วกันนะผมจะได้นำรถสวยๆแบบนี้ มาจัดโปรโมชั่นให้คุณลูกค้าตลอดไปนะครับผมสำหรับวันนี้ปีใหม่ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ